สุดยอดไฟฉายอเนกประสงค์ Ultra Compact ที่มีขนาดเล็กเพียง สองจุดสาม นิ้ว พร้อมฟังก์ชันอเนกประสงค์ให้ความสว่างมากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมน สวัสดีครับ ผมดุ๊กจากร้าน TANKstore นะครับ ไฟฉาย Fenix รุ่น อี สิบแปด อาร์ เนี่ย ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้มาให้นะครับ ก็จะเป็นตัวไฟฉาย ที่มีขนาดแค่ สอง นิ้วกว่าๆนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่มาให้ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบรีชาร์จนะครับ ถ่านชาร์จที่ให้มาเนี่ยเป็นถ่าน number หนึ่งหกสามสี่ศูนย์นะครับ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็จะมีตัวสายคล้องแขน มีมาให้ แล้วก็มี spare O-ring แล้วก็มีแหวนสำหรับเกี่ยวนะครับ แล้วมีสายชาร์จ สายชาร์จที่ให้มาเนี่ยเป็นสายชาร์จแบบรุ่นใหม่นะครับ เป็นสายชาร์จที่เป็นแม่เหล็ก สามารถแปะติดกับตัวไฟฉายเนี่ย ได้ง่ายเลย แล้วก็อีกฝั่งเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สามารถชาร์จได้เลยนะครับ ง่ายแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ โหมดสว่างสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมนเนี่ยสามารถส่องได้ไกลมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตรครับ แล้วก็กดค้างเพื่อเปิดนะครับ ไฟฉายเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ระดับแสงด้วยกัน แล้วก็กดค้างอีกทีเนี่ยจะเป็นแสงกระพริบก็คือ strobe ครับ ไฟฉายรุ่นนี้เนี่ยจะมีแม่เหล็กมาให้ด้วยทางด้านท้ายนะครับ สามารถดูดติดกับเหล็กได้ ไฟฉายมีคลิปมาให้ด้วยนะครับ สามารถเหน็บได้ทั้งขึ้นและก็ลงครับ ที่ไม่เหมือนไฟฉายตัวอื่นๆ คือโคมเลนแบบพิเศษที่ Fenix ออกแบบมาให้กระจายแสงขาวนวลอย่างสวยงามนะครับ ตัวเลนมีความบางเพียง สาม มิลลิเมตร ใช้เทคโนโลยีเคลือบ เอ ไอ ยู วี ทำให้ใสเคลียร์เหมือนโคมรถยนต์ใช้หลอด แอล อี ดี เกรดสูงครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจไฟฉายขนาดเล็กและความสว่างสูงๆพกพาง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook Page TANKstore ไลน์ at TANKstore เว็บไซต์ eTankstore หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆของ TANKstore ครับ